เข้ามาร่วมวิดีโอ ทุกอันเลยเนาะ เราไม่ค่อยอยากกดรับหรอกเพราะว่าบางคนเขาก็งามค่ะ ปลาลูกชายซื้อมาเลี้ยง ลูกชายไม่อยู่ไปเรียน คุณละเพ วาปี ทานข้าวยังคะคุณละเพ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆไม่อะไรนะไม่พร้อม บางคนเขาก็ไม่พร้อมเคยกดแล้วเขาบอกขอตัวก่อนขอไลค์กดคอมเมนต์ ดูย้อนหลังได้ค่ะ ชมปลาสวยงามไปเรื่อยๆนะคะ เรียงเป็นแถวตรงหัวมันจะเรียง ว่าใครไลฟ์สดไลฟ์สดเลื่อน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 ดู กดให้ ทุกคนเลย เมื่อเช้าให้อาหารปลานั่นไปหรือยัง คุณประคองทานข้าวยังคะ เรากำลังทานอยู่ กินกับ คนเก่าๆเมื่อก่อนนู้นเยอะเลยแต่เดี๋ยวนี้คนเก่าๆเหลือไม่กี่คนเลย ที่จำชื่อได้อะเนาะ จ้าไม่สายแล้วนะจ้าอันเนี้ยเที่ยงกว่าละบ่ายละ <laughs> คุณจันทิพย์ ทำไปเรื่อยๆไม่ต้องซีเรียสมันก็ไม่ต้องไปอะไรมากมายมันก็ไม่ซีเรียส มีเวลา พูดคุย ฟัง <laughs> มีอะไรก็คุยได้นะ มีอะไรก็ถาม ปลาชอบไล่กัน เอา สะสมเวลา <laughs> สวัสดีค่ะชมปลาไปเรื่อยๆกินข้าวไปด้วยเพลินๆเป็นไงมั่งแถวนั้นอากาศเริ่มหนาวยังอะ บ้านเรา ปรุงอะไรสักอย่าง แต่ตอนเนี้ยน่าจะสวยแล้วมั้งเห็นคนไปเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปมา เจดีย์ชัยมงเหมือนอะไรเต้ยอะไรอะเป้ยอะไรอะ อำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลอะ <laughs> คำไอ้นี่เขา เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ ทำไปเรื่อยๆ แต่เดี๋ยวนี้นะคนเก่าๆเนาะมันไม่ออกเพราะว่ามันหลายคนต้องไปให้คนอื่นด้วยไง อยู่นานก็ไม่ได้ เดี๋ยวก็ได้แค่คนเดียวอะไรเงี้ย ต้องเข้าไปหลายๆ กินข้าวเหนียวหมูทอดนะคะ แล้วค่อยจบ สะสมเวลาไป พูดคุย ฟัง <laughs> มีอะไรก็คุยได้นะ มีอะไรก็ถาม เก่าๆมันก็จะ ลดหลั่นไปบางนานๆจะเวียนมาให้เราเห็นสักคนอะไรเงี้ย คือเป็นเพื่อนหมดแล้วอะ เพราะว่าคนเรายังไม่ครบเขาก็เลยจะดันคนใหม่ๆมาให้ ก็เลยเห็นแต่คนใหม่ๆคนเก่าๆไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เคยไปเที่ยวอยู่นะ อะไรชัยมงคลอะเจดีย์ชัยมงคลอะ เป็นไงมั่งแถวนั้นอากาศเริ่มหนาวยังอะ บ้านเรา หมูเผ็ดนะเนี่ย หมูเผ็ดหมูเผ็ด กินแล้วเผ็ด เจ็บละ สวัสดีคุณดวงจันทร์ สวัสดีนะคะ พามาชมปลาสวยงาม ไหล เพลินๆนะคะ สบายดีนะคะคุณดวงจันทร์สบายดีนะคะ ปลาสวยงามค่ะ สวัสดีนะคะใครเข้ามาก็ ใคร ไม่ได้เข้ามาก็กดดูย้อนหลังนะคะ มันชอบไล่กันนะป่า ถ้ากลางคืนน่ะ มันก็จะพัดจาก บกไปทะเล ทำไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อน เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะ แดงก็แดงไปเถอะเดี๋ยวทำไปเดี๋ยวมันก็ เพลินๆนะคะ สบายดีนะคะคุณดวงจันทร์สบายดีนะคะ เวลา ห่างไกลมากเลยเอา60,000 5 นาทีละมันก็คนดูก็ เบื่อคนดูก็เบื่อ คนดูก็เบื่อ กินข้าว5:30อ่ะถึงจะหนักแบบเย็นๆลมหนาวมันเริ่มลงอะ เริ่มพัดเย็นๆอากาศมันเริ่มเย็นๆ แต่มันก็ยังมีก็ เข้ามาดูย้อนหลังได้นะคะไม่เป็นไรค่ะดูย้อนหลังได้ เพราะว่าส่วนใหญ่ คนก็ได้ 3,000 กว่า เขาให้ 5,000 เนาะ ให้ 5,000 ได้ 3,000 กว่า ไม่รู้จะหาคลิปอะไรลงเนาะ ไม่รู้ปลาชื่ออะไรลูกชายเลี้ยง ตัวแพงด้วย สวัสดีนะคะ ก็วัน ชมปลาสวยงามค่ะปลาสวยงาม เลื่อยไปเรื่อยๆค่ะ สวัสดีพันมั้ง 3,500เขาก็เลยจะดันคนใหม่ๆเข้ามาเพราะว่าคนใหม่ๆคนเก่าๆก็เป็นเพื่อนอยู่แล้วไง ช่องหลายๆคนจะได้หลายๆคน เข้าไปเป็นกำลังใจกัน สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อ๋อไลฟ์ทุกวันคุณประคอง เขาต้องให้เพื่อนได้ 5,000 เนาะ 5,000 คน ได้ เพื่อน 3,000 กว่าสิ ไม่เกินสิไอ้นี่เลยเสี้ยวหนึ่งของ 60,000 ไม่ค่อยได้ไลฟ์อ่ะส่วนใหญ่จะทำเป็นคลิปแล้วก็ลง ทานข้าวดูปลาค่ะทานข้าวดูปลา